ขายครับขายดีครับ
บรรยากาศนะครับ เจอชาวบ้าน กำลังเก็บ เก็บเทานะครับ เก็บเทามาขาย ครับ เทาที่เรากินกันเนี่ยลาบเทานะครับ เห็นวะสีเขียวนะครับ
เอาเอาไปไอ้ฝากที่มิ้นเฮ็ด เออ ได้ใส่ถุงสกุบ้าน
สวัสดีครับ เราออกพื้นที่นะครับพอดีแวะ กินข้าวนะครับ เจอชาวบ้านกำลังล้างเทานะ เป็นเทาที่เรากินกันนี่แหละตามชนบทบ้านเรานะครับ เยอะมากนะครับสองตะกร้านะครับ มาอันนี้ได้ได้พะโล้ป่ะครับเนี่ย
บ่โลหนึ่งหลายเติบ
อ๋อ เอาไปลวกบ่ปะเนี่ย
เอาไปลวกไป ก้นปลา ลวกเขาไปเฮ็ดกับเขาเฮ็ด
ครับขายใส่ป่าปนปลาบ่
เป็น ฮะ
ใส่ปนปลาบ่
จ้าต้มปลาต้มน้ำปลาแดก
อ๋อ ครับ
ปลา เป็นโลนะโลละร้อย เออ จักแล้วขอยก็สิสั่งโลให้เอาโลละร้อยเอาโล เอาไปฝากที่มิ้นเฮ็ด
สามสิบบาท
เออ